วันนี้นะคะเราจะมากินยาเม็ดกันนะคะ และเดี๋ยวเรากินกันเลยนะคะ
ดูดน้ำเลยค่ะ เป็นไงคะ
น้องกินไม่เป็น
กลืนเข้าไปเลยค่ะกลืนเข้าไปเลยกลืนน้ำอีกกินน้ำเข้าไปเยอะๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ขมค่ะ
เพราะวันนี้นะคะพอดีน้องริกิไปหาคุณหมอมานะคะ เพราะว่าน้องริกิเป็นผื่นที่ขา
ค่ะ
หมอก็เลยให้ยาเหมือนเป็นยาแก้แพ้ให้ทานครึ่งเม็ดนะคะ เป็นไงขมเหรอคะลูก
ใช่
เออกินยาเม็ดเป็นแล้วใช่ไหมโอ้ครั้งหน้ากินยาเม็ดได้ไหมได้ไหมได้ไหม
มันต้องหวานหวานนะ
โอ้กินน้ำเข้าไปอีกค่ะกินน้ำเข้าไปเยอะๆนะเก่งมากเลยคนเก่ง
กินน้ำไข่
อืมโอเค bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye นะคะ